อัปเดตพยากรณ์อากาศภาคอีสานล่าสุดประจำวันที่ 26 ตุลาคม 2566 พร้อมกับอัปเดตเรดาร์ฝน ให้พี่ๆ น้องๆ ชาวภาคอีสานทุกท่านได้รับทราบเนาะจ้ะเนาะ ว่ามีฝนอยู่อำเภอใดแน่ เฮาไปรับชมรับฟังกันเลย สำหรับพยากรณ์อากาศล่าสุดประจำวันที่ 26 ตุลาคม 66 ภาคอีสานจะมีเมฆเต็มท้องฟ้า ฝนฟ้าคะนองจะมีประมาณร้อยละ 40 ของพื้นที่ ส่วนมากเน้นบริเวณจังหวัดเลย นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร โคราช บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และก็อุบลราชธานี ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10 ถึง 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 22 ถึง 25 องศาเซลเซียสจ้า อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 32 ถึง 34 องศาเซลเซียส ถัดมาเฮามาอัปเดตเรดาร์ที่ 1 กันเลย เรดาร์ที่ 1 ตรวจพ้อกลุ่มฝนธรรมดากำลังอ่อนถึงปานกลาง ความแฮงเพิ่มขึ้น พื้นที่เพิ่มขึ้น กลุ่มฝนเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตก มีแนวโน้มเพิ่มขึ้น ปกคลุมพื้นที่อำเภอคอนสาร เกษตรสมบูรณ์ แก้งคร้อ บ้านเขว้า เมือง เทพสถิต บำเหน็จณรงค์ จตุรัส เนินสง่า จังหวัดชัยภูมิ ชุมแพ สีชมพู พระยืน จังหวัดขอนแก่น หล่มสัก น้ำหนาว จังหวัดเพชรบูรณ์ เสนางคนิคม ชานุมาน เมือง หัวตะพาน ลืออำนาจ พนา จังหวัดอำนาจเจริญ เมือง จังหวัดยโสธร พระทองคำ ขามสะแกแสง โคราชจ้า ถัดมามาเบิ่งอีกหนึ่งเรดาร์ ตรวจพ้อกลุ่มฝนอ่อนถึงปานกลางอยู่ที่อำเภอเลิงนกทา อำเภอเมือง จังหวัดยโสธร หัวตะพาน ลืออำนาจ พนา ปทุมราชวงศา เมือง จังหวัดอำนาจเจริญ โพธิ์ไทร โขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี และกะ สปป.ลาว คลิปนี้แอดมินลาไปแล้ว พ้อกันใหม่คลิปหน้า อยู่ดีมีแฮง ฮักแพงคือเก่าพี่น้อง ไปละจ้า